ขอความสุขความเจริญในธรรม จะบังเกิดมีกับบรรดาญาติโยมท่านสาธุชนทุกๆท่าน รายการธรรมะ ของทางวัดสว่างอารมณ์วรวิหาร ก็กลับมาพบกับบรรดาญาติโยมอีกวาระหนึ่ง ซึ่งก็มีให้ญาติโยมนั้น ได้ยินได้ฟังกันเป็นประจำ ทุกๆวันคุณโยม วันพรุ่งนี้แล้ว โยม ทางวัดสว่างอารมณ์วรวิหาร ก็จะได้ทำการยกช่อฟ้า หลังจากที่ เมื่อ116 ปีที่แล้ว ก็มีการยกช่อฟ้าครั้งหนึ่ง ตามหลักฐาน ที่มีอยู่ที่ ศาลจังหวัดสวรรคโลก ก็นี่เมื่อ สิ่งของอะไรก็ตาม อยู่ในกฎของอนิจจังทุกขังอนัตตา คือหมายความว่าเมื่ออยู่นานๆไป ความชราความเสื่อม ไม่ว่าจะเป็นวัตถุสิ่งของหรือว่า มนุษย์ สัตว์เดรัจฉาน ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในโลกนี้เนี่ย เป็นของไม่เที่ยง คือไม่สามารถที่จะอยู่ยงคงกระพันได้ โยมลองนึกดูสิว่าช่อฟ้า ยกเมื่อ รัตนโกสินทร์ศก123หรือเมื่อเปรียบเทียบพ.ศ.ก็พ.ศ. 2447 ก็116 ปีแล้ว แต่ก็ ใช่ว่าจะอยู่ได้อย่างนั้นตลอด ก็มีการซ่อมอันไหนพังไปหักไปก็ซ่อม แล้วก็มีทั้ง ปูนเอาไปซ่อม ทับกับไม้ ปั้นปูนกับไม้ผสมกัน เพราะฉะนั้นมาปีนี้นิโยม ก็มีการซ่อมครั้งใหญ่ เป็นประวัติศาสตร์ที่จะต้องจารึกเขียนเข้าไว้ เพราะว่าการที่จะได้ยกช่อฟ้า พระอารามหลวงเนี่ยหาได้ยาก ส่วนใหญ่พระอารามหลวงนั่นก็จะมีช่อฟ้าอยู่แล้ว อย่างวัดสว่างอารมณ์วรวิหารนี่ก็เป็นพระอารามหลวงมา60กว่าปีแล้ว 62 ปี ช่อฟ้าก็มีอยู่แล้ว แต่ว่าตอนหลังนี่ ก็หักพังไป พระวิหารก็เหมือนกันอยู่ นี่ก็หักไปช่อหนึ่งแล้ว นี่ก็มีโครงการที่จะซ่อมต่อไปแต่ว่า ยังไม่มีปัจจัยที่จะซ่อมคุณโยม ก็ เป็นเรื่องที่ ลำบากถ้าไม่มีปัจจัยที่จะซ่อม แต่พระอุโบสถนี่ได้อาศัยงบประมาณของ กรมศิลปากรส่วนหนึ่ง และอีกส่วนหนึ่งนั้นก็ได้อาศัยคณะศรัทธา ญาติโยมที่ได้ร่วมด้วยช่วยกัน นะเพราะฉะนั้นก็ ต้องขออนุโมทนา กับญาติโยมที่ร่วมด้วยช่วยกัน คนละมากบ้างน้อยบ้าง ตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธาของตนเอง ที่พอจะทำได้คุณโยม อย่าเป็นนึกว่าโอ้เห็นเขาทำกันเป็นหมื่นเป็นแสนเรามี เงินเป็นร้อยนี่ทำไม่ได้โยมอย่าไปนึกอย่างนั้น ทำได้ทั้งนั้น5 บาท 10 บาท 20 บาท คือทำแล้วเราไม่เดือดร้อนนี่เราก็สามารถทำได้ ขอให้ใจของเรานั้นเป็นบุญเป็นกุศลเท่านั้นก็พอคุณโยม ส่วนญาติโยมที่ไม่เดือดร้อนมีทรัพย์ พอจะช่วยเหลือได้ นะฝากสิ่งที่ดีงามไว้ในพระพุทธศาสนา เป็นอนุสรณ์แก่ลูกแก่หลาน นะก็ทำให้ ลูกหลานนั้น เกิดความ เรียกว่า สำนึก นะ จะได้ช่วยกันรักษาว่าโอ้ สิ่งเหล่านี้รุ่นบรรพบุรุษของเรานี่ช่วยกันดูแลรักษามา จนมาถึงรุ่นพวกเรา ตอนนี้ช่อฟ้านี่ หลวงนาได้ อธิบายให้ฟังแล้วว่าส่วนที่อยู่ บริเวณยอดสุดของหน้าบันทั้งสองด้าน ของอาคาร ในงานสถาปัตยกรรมก็จะมีรูปลักษณะคล้าย ปีกนกหรือว่าครุฑ มีจะงอยปาก ตรงกลาง ส่วนปลายเนี่ยทำเป็นรูปเรียวโค้ง ปลายสะบัดออก มีเค้าโครงคล้ายรูปนกหรือ พญานาค พิธีการยกช่อฟ้านี่ถือว่าเป็นพิธีที่สำคัญมาก เนื่องจากเป็นการยกส่วนบนสุดของอาคาร ศาสนสถาน หรือพระราชวัง ก็มีคติความเชื่อว่าหากใครได้ร่วมบุญยกช่อฟ้า ก็นับว่าเป็นกุศลมหาศาล เรียกว่าเป็นกุศลอย่างยิ่ง เนื่องจากเป็นส่วนสูงสุดของอาคาร และถือว่า เป็นทำให้ อาคารนี้สมบูรณ์เป็นของสูง ในสมัยโบราณถือ นะกล่าวว่าบุญยกช่อฟ้าเนี่ยเป็นบุญอันศักดิ์สิทธิ์ และยิ่งใหญ่ ผู้ประกอบด้วยบุญญาธิการสูงเท่านั้น จึงจะยกช่อฟ้าได้ มิฉะนั้นก็จะต้อง ใช้วิธี ร่วมบุญ ร่วมกันเป็นหมู่เป็นเราเป็นคณะ เพื่อให้ได้บุญนั้นมาก พอที่จะยกช่อฟ้าได้ โดยเฉพาะพระอารามหลวงเนี่ย จะหาโอกาสได้ร่วมบุญยกช่อฟ้านั้นยากเต็มทีอยู่ เพราะฉะนั้นอานิสังสผลกุศลของการยกช่อฟ้านั้น จะทำให้ชะตาชีวิตของเรานี่สูงส่ง ไม่ตกต่ำ ไม่ตกไปในอบายภูมิ มีจิตใจใฝ่ดีใฝ่ความก้าวหน้ามีเกียรติ มีความสง่างาม หากมีใครมาบอกบุญยกช่อฟ้านิโยม รีบสะสมบุญเลยนะโยมนะอย่าไปรอช้า เพราะว่าโอกาส ของบุญนี้ หาทำได้ยากมาก ในวัดแห่งหนึ่งเนี่ยสร้างโบสถ์เสร็จก็จะมีพิธียกช่อฟ้า เพียงแค่ครั้งเดียว ส่วนใหญ่ เพราะเราจะอยู่ได้แค่ครั้งเดียว แต่ว่าที่วัดสว่างอารมณ์วรวิหารเนี่ย ก็ถือว่าเป็นบุญของพวกเรา นะครั้งแรกเนี่ยเมื่อ100 กว่าปีเนี่ยเราคงไม่ได้มีชีวิตอยู่ นะเราไม่ได้ ร่วมยกครั้งแรก แต่เรามายกครั้งที่สอง แต่ก็ไม่แน่นะโยมนะ ในอดีตชาติเราอาจจะเคยยกมาแล้วก็ได้ แม้ก็100 กว่าปีเนี่ย สองชาตินี่ได้เลยนะโยมนะ <laughs> นะถ้าชาติละเท่าไหร่ล่ะ ก็แล้วแต่ว่าอายุของใคร จะเท่าไหร่นะโยมนะชาติหนึ่งเนี่ยมีอายุเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่หาได้ยากเหลือเกินโยม เพราะฉะนั้น แม้กระทั่ง หลวงน้าเอง ก็ ร่วมเป็นเจ้าภาพด้วย นะแต่ก็ไม่ใช่คนเดียวนะ ก็มีญาติโยมมาขอแบ่งบุญคนละเล็กคนละน้อย นะก็ขออนุโมทนาคุณโยม แล้วก็ยังมีเจ้าภาพที่ เป็นเจ้าภาพเดี่ยวก็มี อย่างเช่นคุณ อัญญานุชคุณนันทิมามาธนาคมนี่ ก็หนึ่งช่อ แล้วก็ยังร่วมบุญทั้งหมด เดี๋ยวลุงนาอนุโมทนา ในช่วง ประกาศ ในช่วงท้ายของรายการในวันพรุ่งนี้ก็แล้วกัน นะเพราะว่า ดูเวลาแล้วนี่คงจะ ไม่ทันเพราะว่ารายชื่อ ที่ร่วมบุญมานั้นนี่ มากพอสมควร แต่วันพรุ่งนี้ก็คงจะ ออกเฉพาะ อากาศ นะแต่คงไม่ได้ออก YouTube นะ อย่างเช่นเมื่อกี้นี้คุณ อัญญานุชคุณนันทิมามหาธนาคมเนี่ย รวมทั้งหมด น่าจะ 400,000 นะ เพราะเป็นเจ้าภาพไฟด้วย เป็นเจ้าภาพไฟทั้งหมด ในพระอุโบสถ นะ ส่วน ลุงน้านั้นก็ ช่อฟ้า 100,000 แล้วก็ปรับปรุง กุฏิอีก 400,000 นะก็รวมเป็น 500,000 แล้วคุณโยมจริรัตน์ชัยพุทธานุกูล นี่ก็ 99,999 บาท 99 สตางค์ นะขาดเป็น1 สตางค์พอแสนโยม แต่เขาเอาเลขมงคลเอาเคล็ดนะ แล้วก็ มีใครอีกล่ะ คุณสมรักคุณสมเด็จมหาศาล นี่ทั้งช่อฟ้าบารากาแล้วก็หางหง น่าจะรวมทั้งหมดนี่ 308,000 มั้ง แต่โนนะจำไม่ผิดช่อฟ้าก็ 100,000แล้วหางหงสองหางก็แสนแล้วก็ 200,000 และใบละกาอีก นะ 108,000 ก็เป็น 308,000 นะ แล้วก็ยังมีอีกหลายท่าน อย่างโยมครอบครัวของท่านปลัด กังวาน นี่รักษาสัตว์เนาะ นี่ก็ทำมาอีก หลายอย่าง เดี๋ยวหลวงนาประกาศในวันพรุ่งนี้ก็แล้วกัน ว่ามีใครบ้างที่ร่วมด้วยช่วยกันมานะแต่คงประกาศได้ไม่หมดทุกคนเพราะปกติหลวงนาก็ประกาศทุกวันอยู่แล้วว่าใคร ทำอะไรมาบ้าง แต่ในวันพรุ่งนี้ก็จะประกาศ ที่ เป็นเจ้าภาพ ใน ส่วนต่างๆของ พระอุโบสถ ที่ สามารถเป็นเจ้าภาพได้นะโยมนะ เพราะฉะนั้นก็ ขออนุโมทนา กับญาติโยมทุกคนทุกท่านที่ร่วมด้วยช่วยกันมา แล้วก็ยังมีอีกตั้งหลายท่านนะโยมนะ บางท่านก็ หลายหมื่นบางท่านก็10,000แต่ที่ เป็นเจ้าภาพ หน้าบันที่ตารางเมตร ละหมื่นละหมื่นละหมื่นเนี่ยมันทั้งหมด70ตารางเมตร แล้วก็ยังมีคันทวยอีกทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ โยมก็ร่วมกันเป็นเจ้าภาพกันมา เพราะฉะนั้นเท่าที่ดูแล้ว ก็มีเจ้าภาพ เกือบทั้งหมดนะมีแค่ ใบละกากระหางหง ที่เป็นของมากหน่อย ก็ยังมีเจ้าภาพไม่ครบ แต่ก็ได้นำปัจจัยของญาติโยมที่ว่าบูรณะพระอุโบสถทั้งหมดนี่แหละ เอามาเป็นค่าใช้จ่ายในส่วนตรงนั้นด้วย นะและส่วนการรายรับรายจ่ายนั้น ทางฝ่ายเลขานุการทางคณะกรรมการ ก็เป็นผู้ที่ดูแล ในเรื่องของการใช้จ่าย ส่วนหลวงน้าเองก็เป็นผู้รับแล้วก็มาประชาสัมพันธ์เท่านั้น เพราะว่าสมุดบัญชี ทุกบัญชีคุณโยมของวัด นี่ไม่ได้อยู่ที่เจ้าวาด แต่ว่าเวลาจะเบิกจ่ายเนี่ยต้องมีเจ้าวาดเซ็นร่วมด้วยทุกครั้ง นะเจ้าวาด ไม่มีสิทธิ์ที่จะ เซ็นคนเดียวได้โยม ก็ทำแบบระบบกึ่งราชการ เพื่อสามารถที่จะตรวจสอบที่มาที่ไปของเงิน ให้โปร่งใส ให้ญาติโยมนั้นได้ เข้าใจได้ว่าที่มาของเงินนี่มาจากไหน มาจากใคร เป็นจำนวนเงินเท่าไร และนำเอาไปใช้ในเรื่องของอะไรบ้าง โดยเฉพาะสิ่งของต่างๆก็จะต้องมี เขาเรียกอะไร มีบิล หรือว่ามีใบเสร็จ รายการต่างๆตามร้านต่างๆที่ไปซื้อมา เนี่ยก็ บัญชีก็ต้องสามารถตรวจสอบได้ แม้กระทั่งราคา นะก็ต้องรู้ว่า ราคากลางเนี่ยเป็นราคาอย่างไร นี่ก็ มีการประมูล ที่จะทำ อันนี้ก็เวลาประมูลก็ ดูว่าแต่ละฝ่ายที่ กรรมการหามานะรู้สึกจะมีสี่เจ้าหรือไงเนี่ย เดี๋ยวก็ต้องมา ประชุมปรึกษาหารือกัน ที่ยื่นประมูลมานี่ราคาเท่าไหร่และทำยังไง และถ้าจะให้ดีก็ต้องดูว่าสิ่งที่ช่างเนี่ย เคยทำมา ฝีมือเป็นอย่างไร เนี่ยเราก็อยากเห็น อยากดูหน่อยที่ว่า สิ่งที่คุณเคยทำมาเนี่ย เป็นอย่างไร นะเรียบร้อยดีไหมอะไรอย่างเนี้ย เพราะฉะนั้นก็ มีกรรมการที่จะต้อง ช่วยกันตัดสินใจในเรื่องนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ก็ต้องอาศัยทางเทศบาล โดยมีท่าน ผอ.ทวีปทองเทศ เป็นหลักเพราะว่า ในเรื่องนี้เนี่ย เราเองก็ ไม่ใช่จะมีความรู้อะไรมาก และที่สำคัญก็ มีกรมศิลปากร เป็นกรรมการดูแลการก่อสร้างด้วย การปรับปรุงด้วยนะโยมนะ อ้าวขออนุโมทนาและก็แจ้งให้ญาติโยมทราบในวันนี้ นะพูดธรรมะให้โยมฟังได้นิดเดียวในอานิสงส์ แต่ว่าโยมคงจะเข้าใจนะโยมเนาะ เพราะจะเป็นวันพรุ่งนี้แล้ว นะวันนี้หมดเวลาพอดีคุณโยม ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ ยังไงแล้วก็วันพรุ่งนี้อย่าลืมนะโยมนะ วันพรุ่งนี้ช่วง 8:09 น.ทำพิธีบวงสรวง 9:09 น.เนี่ยก็ยกช่อฟ้าด้านหน้า แล้วก็ทำพิธีเปิดอาคาร สิริวัฒโนอุปถัมภ์ แล้วก็ด้านหลัง ก็จะยกช่วง 4:39 น.นะวันนั้นก็ยกกันสองช่วง ยังไงแล้วญาติโยมมีโอกาสมานะโยมนะ ถ้าโยมไม่ได้มาเนี่ยโยมต้องอยู่อีก100 กว่าปีนะกว่าจะได้ยกอีกครั้งหนึ่ง นะ ในรอบ116 ปีเนี่ยหาไม่ได้แล้ว พระอารามหลวงที่จะ ยกช่อฟ้านี่หายาก ส่วนมากก็จะยกก่อนได้เป็นพระอารามหลวงโยม อย่างวัดหนองโวงนี่ก็ เป็นพระอารามหลวงวัดลาดนี่ก็เป็นพระอารามหลวงนะที่ศรีนคร นะเอาละญาติโยมทั้งหลาย วัดพระปรางอีกวัดหนึ่งนะแล้วก็วัดสว่างมี4วัดด้วยกัน นะ ก็ขออวยพรให้ญาติโยมทุกคนสาธุชนทุกท่านที่ได้ยินได้ฟังเสียงอยู่ในขณะนี้ จงประสบพบแต่ความสุขความเจริญ โดยทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญขอ เจริญพร